สวัสดีครับคุณผู้ชมนั่นครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนายบอลสเปนครับวันนี้เป็นการวิเคราะห์บอลประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวิจะมีอยู่ สาม คู่ สาม มุมนะสำหรับวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นรายการสเปนครับกิโรนาพบกับเอสปันยอลครับนวตีสองตรงครับคู่ต่อมานะครับเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันไบเยิร์นมิวนิกพบกับเวเดอร์เบรเมนครับนวดาตีหนึ่งครึ่งครับคู่แรกนะครับเป็นลีกเอิงฝรั่งเศสครับสตาร์บรุกพบกับโอลิมปิกมาเชยครับนวตีหนึ่งสี่ห้าทีครับโอเคครับขอฝากสนับสนุนเว็บไซต์อย่าง Ball เซเว่น เอ็ม ครับสามารถดูวิเคราะห์ดูดวงดูสถิติทุกอย่างรวมครบจบในเว็บเดียวแล้วครับหากใครที่สนใจก็อย่าลืมฝากตัวฝากใจให้กับบอล เซเว่น เอ็ม ด้วยนะครับผมไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผมสำหรับคู่แรกของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลาลีกาสเปนครับระหว่างกิโรนาพบกับเอสปันยอสครับกิโรนาสถานการณ์ในลีกไม่สู้ดีนะครับหลังท้ายตารางครับต้องการแต้มเพื่อหนีโซนตกชั้นส่วนเอสปันยอสครับผลงานโดยรวมแล้วดีกว่าแต่ต้องการชัยชนะเพื่อไต่อันดับขึ้นไปครับว่าเจอกันนั้นเจอกันทั้งสองทีมในรายการคาตาลันครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปีปี สองห้าครับจบลงด้วยบทเสมอศูนย์ประตูศูนย์ครับภาพรวมจากการหกเกมหลังสุดกิโรนาชนะสองเสมอสี่ไม่แพ้ให้กับเอสปันยอลเลยครับแล้วเนี่ยฝั่งกิโรนาครับมิเกลเองเจลชันเชสครับกุนซือของกิโรนาเกมนี้มีมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายครับได้แก่ควนคาร์ลอสเปเรชโรเปชวิกเตอร์เทกินสกาคอฟดาบิดโรเปชโทมัสเลอมาดอนนี่เวเดอร์บิกแล้วก็อับเบลรุยเข้าทั้งหมดจะมาระบบสี่ต่อห้าต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของไบรอันกิลซาวอลเชลราไอวานมาตินอาเชลวิกเชลอุนาฮีแล้วก็ยาเซอร์อัปริยาโดยมีวลาดิลาวานัสเป็นกองหน้าตัวบอลและสองเกมวันนี้ครับส่วนในฝั่งเอสปันยอลครับมาโรโนกอนซาเลสครับกุนซือของเอสปันยอลเกมนี้ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บครับคาดว่าทั้งหมดจะมาเราสี่ต่อห้าต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของกาบี้บอโดเอเดโรเอ็กโพซิโตอูโกกอนซาเลสพอลโรซาโนไทริสโรแรนโดยมีโรเบโตเฟนเดชคาเอ็นเป็นกองหน้าตัวบอลและสองเกมวันนี้ครับเพราะสุดครับกิโรนาอันดับที่ยี่สิบเกมล่าสุดกิโรนาบุกไปเสมอกับเด็กบิลบาหนึ่งต่อหนึ่งครับฟอร์มเกมสุดเสมอสองแพ้สี่ไม่ชนะใครมาเจ็ดเกมติดเสียตู้มาแปดเกมติดเกมในบ้านไม่ชนะใครมาสามเกมติดฟอร์มโดยย่ำแย่ครับเอสปันยอลอันดับที่สี่ครับเกมสุดเอสปันยอลเปิดบ้านเสมอกับบาเลนเซียสองต่อสองครับฟอร์มเกมสุดชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งไม่ชนะใครมาสองเกมติดเสียตู้มาสี่เกมติดเกมยังไม่ชนะใครมาสามเกมฟอร์มถือว่าดีครับแต่เริ่มแผ่วให้เห็นบ้างครับในวันนี้ครับกิโรนาต้องการแต้มอย่างมากเพื่อหนีโซนตกชั้นครับเกมในบ้านฟอร์มย่ำแย่ผู้เล่นบาดเจ็บหลายๆคงเน้นเกมรับรอจังหวะสวนกลับครับส่วนเอสปันยอลเนี่ยผลงานดีกว่าแต่เกมเยือนไม่ค่อยดีนะทีนี้ครับว่าจะพยายามครองเกมบุกเข้าใส่กิโรนาน่าจะเน้นเกมรับแล้วโต้กลับเร็วรูปแบบเกมจะสูสีแต่เอสปันยอลมีโอกาสที่ได้ประตูมากกว่าครับก็ได้ครับกิโรนาแพ้เอสปันยอลหนึ่งต่อสองครับน้องต่อเอสปันยอลครับส่วนคู่ต่อมานะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับระหว่างไบเยิร์นมิวนิกพบกับเวเดอร์เบรเมนครับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับรอบที่ห้าเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกเปิดรังอาเรียนรีนารับการมาเยือนของนกนางนวลเวเดอร์เบรเมนไบเยิร์นมิวนิกต้องการตำแหน่งจ่าฝูงและสานต่อความร้อนแรงส่วนเวเดอร์เบรเมนเนี่ยหวังเก็บแต้มเพื่อหนีจากโซนท้ายตารางครับคนเจอกันนะครับเจอกันทั้งสองทีมไบเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านชนะเวเดอร์เบรเมนไป สามต่อศูนย์ครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองห้าพอรวมเจอกันห้าเกมหลังสุดเวเดอร์เบเมนชนะเพียงเกมเดียวเท่านั้นครับซาเดียมฝั่งไบเยิร์นมิวนิกครับแบงซองกอมพานีกุนซือของไบเยิร์นมิวนิกเกมนี้ปวดหัวกับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บหลายๆทั้งโยซิฟซานิชิคิมินแจจามันมาชาร่าโยนัสเออร์เบิร์กอัลฟองโซเดวีฮิโรกิอิโตะคาดว่าทั้งหมดเนี่ยจะมาโนสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับในการใช้งานตัวของโจโชคิมิชในรุจวังหลุยเฟนโดเดชมาลูนันดาชายกาดาบีมิชาเอลริเช่สับสนกองหน้าตัวเป้าอย่างเฮดี้เคเลล่าสองเกมวันนี้ครับตอนนี้ฝั่งเวเดอร์เบเมนครับฮอสเตเฟนกุนซือของเวเดอร์เบเมนเกมนี้มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเช่นกันเลยครับโดยจะมีตัวของมิเชลไวเซอร์นิคลาสตาร์กมัชมิเลียนเบเออร์โอลิเวียเดเมนชามูเอลเอมบากูล่าจูเลียนมาลาตินีเซฟานมาลาคาเฟฟซารีมูซาอามุชพีเพอร์นอกจากนี้จะมีโยฮันมาซัมบี้ติดโทษแบนครับเพราะว่าเพราะว่าทั้งหมดจะมาในระบบสี่ต่อสองต่อสามต่อหนึ่งครับแต่การใช้งานตัวของเซเลเนนประสานงานกับเยนสเตชแนวรุกจะวางจัสตินเอจิมาโรมาโนชมิชเคเมรอนเพอร์สตัสสับสนวิกเตอร์บอนิเฟชในแดนหน้าและสองเกมวันนี้ครับฟอร์มล่าสุดนะครับไบเยิร์นมิวนิกอันดับที่หนึ่งเกมล่าสุดไบเยิร์นมิวนิกบุกไปชนะ ที เอช จี ออฟฟินไฮม์สี่ต่อหนึ่งครับฟอร์มของเกมหลังสุดชนะรวดหกนัดชนะสิบนัดติดยิงประตูได้สิบนัดติดฟอร์มนึงถือว่าร้อนแรงสุดๆเลยครับในจังหวะนี้เบเดอร์เบเมนอันดับที่สิบสี่ครับเกมล่าสุดเวเดอร์เบเมนเปิดบ้านแพ้กับไฟบวกศูนย์ต่อสามครับฟอร์มของเกมหลังสุดได้หนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ไม่ชนะใครมาเก้าเกมสิบเกมหลังสุดเสียประตูมาแปดเกมจากสิบเกมฟอร์มนี้ย่ำแย่มากครับในวันนี้ครับไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยเหนือกว่าทั้งศักยภาพและฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงแม้ผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายแต่ขุมกำลังมีอยู่ก็ยังแข็งแกร่งกว่าเวเดอร์เบเมนน่าจะชัดเจนเกมนี้ครับว่าไบเยิร์นมิวนิกน่าจะเป็นฝ่ายของเกมบุกเข้าใส่ต้นเกมส่วนเวเดอร์เบเมนคงเน้นเกมรับรอสวนกลับแต่ด้วยฟอร์มที่ดีนักโอกาสที่จะต้านทานเกมรุกของไบเยิร์นมิวนิกค่อนข้างยากคาดว่าแฮร์รี่เคนได้เป็น key man ในการทำประตูวันนี้ครับก็ได้กับไบเยิร์นมิวนิกชนะเวเดอร์เบเมนหนึ่ง สี่ประตูหนึ่งครับฟอร์มต่อไบเยิร์นมิวนิกครับส่วนสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับระหว่างสตาร์บูพบกับโอลิมปิกมาเชยครับสตาร์บูผลงานล่าสุดเป็นไม่ได้สวยทั้งรั้งอันดับที่สี่ของตารางเกมนี้ในบ้านเนี่ยต่อหน้าแฟนบอลหวังเก็บสามแต้มเพื่อรักษาตำแหน่งของตารางส่วนโอลิมปิกมาเชยก็ต้องการชนะเพื่อทำอันดับเกาะตารางเช่นกันเลยครับเมื่อเจอกันและเจอกันทั้งสองทีมสตาร์บุ๊กบุกไปเสมอโอลิมปิกมาเชยหนึ่งประตูต่อหนึ่งเมื่อเดือนมกราคมปี สองห้าครับเมื่อเราเจอกันสิบเกมหลังสุดสตาร์บุ๊กชนะหนึ่งเสมอหกแพ้สามโดยส่วนใหญ่จบลงด้วยผลเสมอครับถ้าเทียบฝั่งสตาร์บุ๊กครับเรียมโอซิเนียกุนซือของสตาร์บุ๊กเกมนี้ไม่มีตัวของโอตาวิโออาตาวิอิเดดาชิวาครับที่โทษแบนรวมไปถึงปีแยร์อีฟฮาเมชนานิต้าโมอิโคเน่และก็อามารีตาเร่ที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาโนสามต่อห้าต่อสองครับในใช้งานตัวของราฟาเอลหลุยมาติสอาโมกูวาเลนตินบาโคนักชวังเดียโกโมไรล่าคัวกินปานิเชรีมานูเอลเอเมกาและสองเกมวันนี้ครับซาเดียมฝั่งโอลิมปิกมาเชยครับโรเบโตเดเชบี้กุนซือของโอลิมปิกมาเชยเกมนี้มีตัวของฮาเมจูเนียตาเร่คอนโดเบียที่มีการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดจะมาโนสามต่อสี่ต่อสองต่อหนึ่งครับแต่การใช้งานตัวของอลิสันโกเมชปีแอร์อิเมราฮอชเบิร์กนักลุชวังเมสันกินวูดทิโมธีเวอาปีแอร์เอมิริกโอบาเมยงและสองเกมวันนี้ครับฟอร์มสุดนะครับสตาร์บุ๊กอันดับที่สี่เกมล่าสุดสตาร์บุ๊กชนะปารีส เอฟ ซี สามต่อสองครับฟอร์มเกมสุดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งชนะสองเกมติดในบ้านชนะสองเกมติดฟอร์มถือว่าดีครับโอลิมปิกมาเชยอันดับที่หกครับเกมล่าสุดโอลิมปิกมาเชยเปิดบ้านชนะปารีสแซงต์แชร์แมงหนึ่งประตูศูนย์ครับฟอร์มเกมหลังสุดชนะสี่แพ้สองชนะสองเกมติดแต่เกมเยือนไม่ชนะมาสี่เกมติดฟอร์มหนึ่งถือว่าดีครับแต่เกมเยือนยังมีปัญหาอยู่แน่นอนกันนี้ครับสตาร์บุ๊กต้องการสามแต้มเพื่อรักษา พื้นที่ของตารางเกมในบ้านพวกเขาเนี่ยแข็งแกร่งชนะมาสองเกมติดกันที่โอลิมปิกมาเชยเกมรุกครั้งนั้นเขาฝากเลยครับแต่เกมเยือนยังมีปัญหาเกมนี้ครับว่าเป็นเกมที่สูสีครับสตาร์บุ๊กเนี่ยน่าจะเน้นเกมรับที่รัดกุมส่วนโอลิมปิกมาเชยครับพยายามเปิดเกมบุกเข้าใส่วางสามแต้มอย่างไรก็ตามครับด้วยฟอร์มในบ้านของสตาร์บุ๊กทำให้พวกเขามีโอกาสที่เบียดชนะไปได้ที่สุดครับเสื้อได้ครับสตาร์บุ๊กชนะโอลิมปิกมาเชยสองต่อหนึ่งครับสองทับต่อสตาร์บุ๊กครับแล้วการวิเคราะห์บอลในก็ขอจากวันนี้ครับหากใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจผู้ทำในการวิเคราะห์บอลในก็ขอจากวันนี้ครับสวัสดีครับผม